สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ บีขอปิดประตูนิดนึง โอเค ขณะนี้เวลาสิบ สิบแปด สิบเก้า สิบเก้านาฬิกาห้านาทีค่ะ จริงๆแล้วอ่ะบีควรจะเลิกกันแล้ว วันนี้เป็นพฤหัสใช่ป่ะคะ เอ่อ วันนี้วันพฤหัสบีเข้ากะเย็นนะคะ เข้าตอน สิบเอ็ดโมงสิบห้า แล้วเลิกประมาณทุ่มครึ่ง แต่วันนี้หมอมีคนไข้เกินมาหนึ่งคน ก็คือเขาปวดฟันค่ะ ก็ต้องรักษารากฟัน พอดีเครื่องไอ้นี่บีหยุดแล้ว แต่ว่าเดี๋ยว เอ่อ เครื่องล้างเครื่องมือบีหยุดแล้ว เอ่อ เอ่อ พรุ่งนี้หยุดค่ะ บีก็เลยเออ ได้ ได้ ได้กลับบ้านช้าหน่อยก็ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวลงเวลา ล่วงเวลาเลย เนี่ยค่ะ ตาบีอ่ะ มันเป็นแบบเนี้ย เนี่ยเห็นไหม เนี่ย มันเป็นบวมๆอ่ะ ตรงเนี้ยมันยังเป็นปูดๆอยู่เลยอ่ะ ตรงข้างล่างอ่ะ มันยัง ยังมันจะเป็นแบบแดงๆอยู่เลยอ่ะ แล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบคล้ายๆแบบ เหมือนเราไปข่วนมันนะ มันเป็นแบบขุยๆเป็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วเมื่อวานบีไปหาหมอมา แล้วหมอเขาก็ให้ยา เขา เขาก็ตรวจดูนะคะ ช่วงข้างในอ่ะ ข้างใน ข้างในลูกตา แล้วก็ข้างใน ใน ใน ในตา ในผนังตาข้างในอ่ะ เขาก็บอกว่าเออ ไม่ ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย แต่ข้างนอกอะค่ะ มันจะเป็นรอยแบบ เหมือนรอยคนมาข่วนน่ะ สามีข่วนหรือเปล่าก็ไม่รู้ตอนกลางคืน <laughs> สามีเขามีข่วนลูกตาพี่ไม่รู้ตอนกลางคืน เนี่ย แล้วคราวนี้หมอเขาก็เลยให้ เอ่อ ให้เป็นเจลค่ะ เจลหลอดประมาณแค่นี้หลอดเล็กๆ เท่าแบบเซนโซไดน์แบบพกพาค่ะ หลอดเล็กๆอะแบบเนี้ย คือแล้วเมื่อคืนบีก็ เอิ่ม ป้ายไปป้ายไปตรงเนี้ย ป้ายไปตรงนี้แล้วต้องหัวตาตรงเนี้ย แล้วก็ตรงเนี้ยข้างล่างอะ มันก็ดีขึ้นค่ะ คือไม่แห้งแบบ แบบ แบบเมื่อวันอาทิตย์ก่อนเนี้ย อาทิตย์ก่อนแบบแห้งเลย บีทา บีทาอะไรนะ รองพื้นน่ะ คือแบบเป็นคราบเป็นอะไรอย่างเงี้ย มันแห้งไปเลย แต่ฝั่งนี้ก็โอเคอะไรเงี้ย คือแบบอากาศมันคงเปลี่ยนแปลงด้วยแหละ แล้วบี บีอาจจะโดนตัวอะไรต่อยหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่เพราะตอนนั้นมันแดงแบบแดงปูดเลยอะค่ะ แล้วบี้ถ่ายวิดีโอบี้ก็ เฮ้ยจะลงนี้เปล่า เฮ้ยไม่ลงดีกว่า เดี๋ยวต้องมีคนมาทักบีแน่ๆเลยว่าเออบีตาเป็นอะไรเงี้ย แล้วมันไม่เท่ากันนะคะ <laughs> ตรงเนี้ย เห็นไหม ตรงเนี้ย มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อ่ะ เนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย มันก็ยังเป็นแบบ มือจับๆอย่างเงี้ย มันก็ยังเป็นแบบไอ้นี่อยู่อ่ะ เป็นแบบข่วนๆอยู่อ่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกันข้างในห้องทำความสะอาดเครื่องมือดีกว่า เพราะว่าบีคุยไปด้วยทำงานไปด้วยนะคะ เช่นเดิม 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 มีที่ตั้งพร้อม พร้อม ฮะ ตั้งได้เปล่าไม่รู้อะ เดี๋ยวขอจัด อืม บีขอทำงานด้วย คุยไปด้วยทำงานด้วย เครื่องมือก็เสร็จเรียบร้อย อืม พรุ่งนี้หยุดค่ะ เดี๋ยวบีจะพาไปเที่ยว <laughs> เดี๋ยวบีจะพาไปเที่ยว ที่มีคนเอ่อเดี๋ยวนะแป๊บนึงค่ะ ขอเป่าแป๊บนึง อุ้ย ที่มีคนถามเอ่อมีพี่หรือว่าน้องก็ไม่รู้อ่ะ แต่ว่าพี่เขาก็เคย พี่หรือน้องเขาก็เข้ามาคุยกับบีบ่อยเหมือนกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาถาม แล้วก็มีพี่คนนึงก็ตอบให้บีเหมือนกัน บอกอย่างที่บีอย่างที่พี่เขาตอบเลยค่ะ ที่พี่เขาถามว่าอยู่อยู่เมืองไทยกับอยู่เมืองนอกอันไหนแบบสบายกว่ากัน สบายกว่ากันสบายกว่ากันดีกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บีว่ามันมันมัน ถ้าเปรียบเทียบนะคะ เอาทีละอย่างเลยดีกว่าเนาะ ถ้าเป็นเอาง่ายๆเลยค่าเงิน บางคนก็จะรู้ค่าเงินที่แน่นอนค่ะ ค่าเงินยุโรปมันก็จะเอ่อค่าเงินสูงกว่าที่เมืองไทย อย่างที่พี่เขาบอกไปก็ถูกเลยค่ะ ค่าเงินดีกว่า สวัสดิการดีกว่า แล้วก็ คนไม่แบ่งชั้นวรรณะกัน แล้วก็มีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกัน อันนี้เรื่องจริงค่ะ แล้วคือมันแล้วก็แบบอย่างผิดก็ว่าผิดไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูก เพราะคนที่นี่เขาจะแบบ เขาจะไม่ทำอะไรใครอย่างเงี้ยค่ะ พูดถึงนะคือแบบไม่กล้าที่จะไปตบกัน <laughs> ต่อยกันไม่กล้าที่จะแบบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากฎหมายเขาแบบแข็งแรงมากนะคะ แล้วก็เอ่อเรื่องถ้าทำผิดมาแล้วจะไปยัดเงินยัดงงยัดเงินอะไรเงี้ยคือเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็คนที่เนี่ยกลัวผีกลัวตำรวจอย่างกับผี บีก็งงเอ๊ะทำไมกลัวกันจังคืออยู่นานๆไปก็เอ่อ คือมันมันมันเขาเรียกว่าอะไรมันซึมซับอะค่ะบีก็กลายเป็นคนกลัวตำรวจไปเลยทั้งที่เราไม่ทำไม่ได้ทำอะไรผิดอย่างเงี้ยแค่เจอตำรวจขับรถตามข้างหลังเขาก็ตรวจปกตินั่นแหละ แต่เราก็แบบสั่นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> บีว่าที่นี่ก็คงเป็นหมดอะคนฟินน่ะหรือไม่ก็คนไทยที่มาอยู่ที่นี่นานอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ชาวต่างชาติอะไรก็แล้วแต่อะ ผิดทุกอย่างเนี่ยค่ะ แล้วเอ่ออย่างข้อดีนะคะเป็นค่าเงินอะเนาะค่าเงินอย่างเมืองไทยเราอ่ะมันเป็นเงินบาทใช่ไหม มันก็จะถูกกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็อย่าลืมนะคะเพราะว่าของบ้านเราอย่างเงี้ยมันถูกไงมันถูกแบบ แตงกวามะนาวคือแบบข้าวจานนึงอ่ะตอนนี้เท่าไหร่อ่ะสามสิบสี่สิบอะไรเงี้ยก็ว่ากันไป แต่ว่าเงินยูโรอะค่ะ คือมันมันอย่าง อย่างเช่นแบบเราได้เงินเดือนมาเยอะอะไรเงี้ย ค่าเงินมันสูงกว่า เราได้เงินเดือนมาอย่างเงี้ย เราได้เงินเดือนเยอะก็จริงค่ะ ถ้าเปรียบเทียบเป็นเงินไทยแล้วนะคะ แต่ว่าคือแบบเราก็จ่ายค่าค่ากินค่าอยู่ค่าอะไรอย่างเงี้ยแพงอะไรอย่างเงี้ย มันมันมันไม่มีอะไรถูกเลยอะค่ะ มันไม่มีอะไรถูกเลย มันก็ได้มาเยอะเราก็จ่ายเยอะก็มันก็คงแบบ เกือบจะเจ๊าๆกันนะคะ แต่พอเราแบบมีเก็บเงินได้แล้วก็ไปเที่ยวที่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ย เห็นว่าฝรั่งเขาจ่ายเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วอ่ะบางคนนะคะ เท่าที่บีรู้เนี่ย เขาก็เก็บเงินอย่างตัวบีเนี่ย อย่างครอบครัวบีอย่างเงี้ย ก็เก็บเงินค่ะ ส่วนหนึ่งก็สะสม ส่วนหนึ่งก็เอ่อเอาไว้ไปเที่ยวอะไรเงี้ย คือเราจะต้องจัดการเรื่องเงินดีๆอะไรเงี้ยนะคะ เพราะไม่งั้นน่ะ บีว่าไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ในโลกอะเนาะ ถ้าสมมติว่าเราไม่จัดการเรื่องเงินดีๆอย่างเงี้ย คือ คือทำงานไปก็ไม่รวย ทำงานไปก็ไม่มีเงินเก็บ ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือไอ้เรื่องอย่างเงี้ยต้องต้องต้องค่อนข้างที่จะดูแลดีๆอะไรอย่างเงี้ย จัดเงินแบบเป็นสัดเป็นส่วนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ก็คือพอฝรั่งเขาไปเที่ยวอย่างที่บีรู้ใช่ไหมฝรั่งเขาไปเที่ยวเมืองไทยอย่างเงี้ย บางคน อ่าเก็บเงินไป บางคนก็ กู้เงินไปเพื่อที่จะไปเที่ยวอะไรเงี้ย อย่างนักศึกษาแน่นอนแหละ อันเนี้ยอันนี้คือรู้เลย นักศึกษาเงี้ยเขาก็ไปยืมตังค์ ที่แบงก์ก่อนอะไรเงี้ย กลับมาเขาก็มาผ่อนอะไรเดือนละร้อยยูโร เดือนละสองร้อยยูโรอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่อะค่ะ นะคะ พอไปถึงเมืองไทยอ่ะ พอมันเอาไปเปลี่ยนเป็นค่าเงินไทยมันก็จะได้เยอะไงคะ แล้ว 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 เอ่อ คนไทยก็จะคิดว่าแบบโอ้ยทำไมแบบฝรั่งรวยจังอะไรเงี้ย แต่จริงๆเขาไม่ได้รวยนะคะ คือเขาเขาเก็บเงินที่จะมาเที่ยว คนรวยก็มีแหละพูดถึงนะ แต่ฝรั่งคือคนรวยคนจนนี่แบบดูยากมากเลย เพราะว่าเขาแบบ ไม่ไม่ไม่อวด ไม่โอ้ไม่ไม่อะไรทั้งสิ้นบีว่านะสำหรับที่บีเห็นมานะคะ พูดถึงอะ แต่ก็อาจจะมีบางคนแหละพูดถึง แต่คือถ้าเป็นแบบต้องมาอวดอ้างกันอย่างเงี้ยไม่มันไม่ค่อยมีอะค่ะ มันไม่ค่อยมี แล้วยิ่งฟินแลนด์เลยนะบีว่าแทบไม่มีเลย เท่าที่บีสัมผัสได้นะคะ เท่าที่บีสัมผัสได้ แล้วก็เรื่องอะไรอีกอะแล้วก็เรื่องแบบสามีฝรั่งอะไรเงี้ยบีว่านะ ถ้าสมมติว่าเขาจะเป็นคู่ของเราอะค่ะ เขาก็สักวันหนึ่งอะมันก็ต้องมา คือไม่บีว่าอย่าไปดิ้นรนหาเลย แต่ถ้าดิ้นรนแล้วหาได้อะบีว่า ได้ดีนะคะ ได้ดี ได้ เอ่อ เขาพร้อมที่จะดูแลครอบครัวเรา ตัวเรา อะไรอย่างเงี้ย มันก็ดี แต่ถ้าดิ้นรนไปแล้ว ได้ไม่ดี ได้ไม่ดี ได้แบบ คือเขาอาจจะแบบไม่ดีในที่นี้หมายถึงมีหลายอย่างมากเลยที่จะยกตัวอย่างให้ฟัง เพราะบีก็ได้ยินเพื่อนเล่ามาอะไรเงี้ย ไม่ดีในที่นี้หมายถึงว่าอ่ะอย่างเช่นขนบธรรมเนียมประเพณีบ้านเราใช่ไหมเราก็ต้องส่งแบบพ่อแม่เราแบบ ทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยบีก็ส่งแม่บีทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ย เอ่อเราก็ต้องคุยกับสามีเราก่อนว่าเออฉันแบบ ส่งให้แม่ทุกเดือนนะอะไรเงี้ยมันจะเป็นไปได้ไหมที่จะแบบต้องคุยกันตั้งแต่เนิ่นๆตั้งแต่เริ่มเริ่มเริ่มคบกันเลยอะค่ะคือต้องคุยตั้งแต่เนิ่นเลยเรื่องแบบนี้คือแล้วไม่ต้องอายนะคะคือพูดไปเลยคือไม่ต้องเอ้ยเพราะคนไทยเราชอบคิดนะคะคิดไปก่อนอะไรเงี้ยเฮ้ยเขาจะอย่างงู้นอย่างนี้กลัวพูดไปแล้วแบบเขาจะเลิกกับเราไม่ต้องกลัวค่ะคือฝรั่งเขาชอบเคลียร์นะคะคือพูดไปเลยพูดไปเลยให้ไม่ให้ก็อีกเรื่องนึงอะไรเงี้ยนะคะแต่อย่างบีอย่างเงี้ยสามีเนี่ยก็คือจะอ่าเมื่อก่อนบีอยู่ที่เมืองไทยใช่ไหมบีก็มีงานทำใช่ไหมเขาก็ส่งเงินเดือนให้แล้ว เอ่อบีก็บอกเขาบอกว่าไม่เงินเดือนฉันอ่ะบีไม่อยากได้จากเขาแต่ว่าถ้าสมมติว่าอยากจะให้บีจริงๆอ่ะบีขอให้เขาส่งเอ่อเป็นเอ่อเงินเดือนให้แม่บีได้ไหมเขาก็บอกเอ้ยโอเคเลยอะไรอย่างเงี้ยบีก็แบบเฮ้ยมันใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะคือเขาจะส่งให้แม่บีทุกเดือนเลยบีก็เลยกลับกลายเป็นแบบไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องส่งอะไรเงี้ยก็เลยแบบกลายเป็นโชคดีโชคดีจริงๆของบีอันนี้บีพูดเรื่องจริงนะคะ เอ่อคือคือมันเป็นประสบการณ์ของบีโดยตรง แล้วก็เขาก็ส่งตังค์ให้อะไรเงี้ยแล้วบางคน เอ่อที่เจอไม่ดีก็จะมีแบบว่าเอาเฉพาะเรา เอาเฉพาะเรา แต่ว่าไม่เอาพ่อแม่พี่น้องไม่เอาอะไรเลยคือพ่อแม่พี่น้องอ่ะเอาไว้ไว้เอาไว้ก่อนแต่ครอบครัวค่ะคือเขาเขาต้องแบบเอ่อดูแลเขาต้องไอ้นี่ด้วยแป๊บนึงค่ะ อ่ามาต่อ <laughs> ก็คือแบบบีอยากอยากอยากจะให้คุยกันก่อนนะคะอยากจะให้คุยกันเคลียร์กันทุกเรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะได้รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเขาแบบ ไม่ได้อย่างใจอย่างอย่างอย่างใจเราคิดไว้อย่างเงี้ยเราก็แบบค่อยๆถอยห่างออกมาอะไรเงี้ยแต่ว่า มันก็ไม่เชิงว่าที่จะแบบจะถอยห่างออกมาเลยทีเดียวคือถ้าสมมติว่าเขาสามารถที่จะดูแลเราได้แล้วเราก็มาอยู่กับเขาที่ต่างประเทศแล้ว เอ่อ เกิดโชคดีอ่าเราเรียนภาษาบ้านเขา แล้วก็ โชคดีได้งานทำ แล้วไอ้เงินพวกเนี้ยค่ะ คือเราก็สามารถที่จะแบบส่งทางบ้านส่งทางเมืองไทยเราได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ ดูแลเราดีอะไรเงี้ย แต่เผอิญว่าข้อเสียก็คือเขาไม่ส่งแบบให้แม่เราให้ครอบครัวทางเมืองไทยเราเงี้ยอย่างอันอันนี้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ ก็คือถ้าเราได้งานทำเงี้ยใช่ไหมแล้วก็ค่อยส่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็บอกเขาก็ได้ว่าเออตอนแรกๆอ่ะก็ให้ส่งได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วพอฉันได้งานทำอะไรเงี้ยเอ่อเธอค่อยหยุดส่งอะไรเงี้ยก็ก็ต้องคุยกันนะคะคุยคุยกันคุยกันเปิดใจคุยกันนะคะเพราะฝรั่งเขาชอบเคลียร์ เขาไม่เขาเขาเขาไม่แบบ ต้องมานั่งแบบ อ้าว เอ่ออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะคือแบบ เขาต้องรู้สิเขาต้องรู้สิอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันนิสัยกับคนไทยไม่ไม่เหมือนกันเลยนะคะ ไม่เหมือนกันเลยอันนี้ให้แยกแยะนิดนึง นะคะ แล้วก็จริงๆมันมีเรื่องอีกหลายเรื่องแหละพูดถึงเกี่ยวกับฝรั่งกับคนไทยอะไรอย่างเงี้ย อืมก็มีนะ <laughs> คือแบบมีนะคือแบบ น้องๆพี่ๆอะไรเงี้ยส่งข้อความเข้ามาแล้วก็แบบเออให้บีแบบช่วยแนะนำให้บีช่วยหาบีบีไม่ช่วยหา <laughs> แล้วบีก็ไม่แนะนำ <laughs> เพราะว่าอะไร เพราะว่าคือคือคนสองคนนะคะ คือคนสองคนอ่ะเขาจะต้องรู้จักกันเอง จะต้องได้พูดคุยกันเองไม่ใช่แบบมีคนไหนคนนึงไปแนะนำให้อะไรเงี้ยเพราะว่า ถ้าเกิดมีอะไร เรื่องที่แบบมันไม่ดีไม่ดีอะไรเงี้ย ตัวเราอะค่ะพลอยจะแบบจะเสียไปด้วยอย่างเงี้ยมันก็คงไม่ใช่ก็ก็อยากให้ได้แหละพูดถึงฝรั่งนะแต่จริงๆแล้วอะฝรั่งนะคะมันก็แบบ บีว่าทุกคนทุกคนในโลกมันก็เหมือนกันนะเนาะคืออย่างตัวบีเองบีก็ไม่ไม่ไม่ได้รู้มาก่อนว่าแบบ บีจะมาอยู่ที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย นะคะคือบีว่าคนทั่วโลกอ่ะมันก็คงจะเป็นเหมือนกันหมดอ่ะมี รักโลภโกรธหลงขี้เหนียวหึงหวงแบบอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันดีเลวอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันมัน ทุกคนเป็นคนนะคะ <laughs> เอาง่ายๆคือทุกคนเป็นคนอ่ะมันก็แบบมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะเนาะ นั่นแหละมันมันก็ว่ายากอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าหาให้ใครแล้วแบบไม่โดนใจเขาแบบเออตอนแรกอาจจะแบบโปรโมชั่นดีอะไรเงี้ยหลังๆไปอาจจะอยู่กันไปแล้วไม่รอดอะไรเงี้ยแล้วเกิดการตบตีกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะกลายเป็นแบบ อืม พาดพิงมาถึงเราอะไรเงี้ยเออใครหาให้อะไรเงี้ยบีว่ามันบีไม่แนะนำอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วถ้าสมมติว่าใครก็แล้วแต่นะคะที่แบบมาอยู่ ได้สามีฝรั่งมาอยู่ต่างประเทศบีจะขอพูดในเฉพาะเอ่อเอ่อ ในประเทศฟินแลนด์นะคะที่บีรู้อะไรเงี้ย ก็คือแบบ ถ้าสมมติว่าสามี ทำร้ายเราหรือข่มขู่หรืออะไรเงี้ยให้ไปแจ้งตำรวจเลยนะคะไม่ต้องกลัวอะไรเลยเพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมดเลยอย่าไปกลัวนะคะกลัวที่จะแบบว่าเอ้ยพอไปบอกตำรวจแล้วเขาจะแบบมาทำร้ายเราอีกอะไรเงี้ยคือฝรั่งอะค่ะกลัวกลัวตำรวจยิ่งกว่าผีอีกจริงๆค่ะต้อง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 แจ้งเลยค่ะคือแล้วเขาก็จะแบบเออห้ามเข้าใกล้ในระยะนี้อะไรเงี้ยเขาก็จะไปเรียกคุยกันอะไรเงี้ยนะคะคือคือแบบถ้าถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ค่ะบีแนะนำเลยให้ให้ไปแจ้งตำรวจเลย แล้วก็มีเรื่องอะไรกันอ้าววันนี้จริงๆแล้วบีจะคุยเรื่องอะไรนะ <laughs> ก็เลย ก็เลยคุยแบบเรื่อยเปื่อยเลยอะไรเงี้ยมันมันก็เป็นประสบเป็นประสบการณ์ อ่าผ่าน โดยตรงจากตัวแล้วก็จากที่ได้ยินมาอะไรเงี้ยจากคนใกล้ตัวอะไรเงี้ยนะคะบีก็อยากจะแชร์ไปอะไรเงี้ยเผื่อมันจะเป็นแบบความรู้สำหรับ ผู้หญิงไทยเรานะคะที่อยากจะมาได้สามีแล้วอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยจริงๆเนาะคือแบบถ้าได้สามีไทยแล้วอยู่เมืองไทยที่ดีๆอะค่ะก็โอเคเลย นะคะคือแบบมัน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 โอเคนะบีว่าเพราะบางคนฝรั่งอะก็ขี้เหล้าเยอะอะไรเงี้ยจริงๆนะคือแบบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะฟินแลนด์เป็นประเทศที่แบบ เอาง่ายๆไหมคะไม่ค่อยดื่มน้ำอะผู้ชายอะแบบดื่มเบียร์ดื่ม เหล้าอะไรเงี้ยเป็น คือเยอะอะค่ะเยอะเยอะมากเลยอะคนฟินอะคนฟินจะเป็นประเทศที่แบบดื่มอะ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลอะไรก็ดื่มดื่มดื่มอะบีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมต้องดื่มตลอดอะไรเงี้ยสามีบีก็เป็นค่ะคือแบบตอนแรกๆอะก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกอะไรเงี้ยเอ่อพอหลังๆอ้าว บีก็ เฮ้ยบีก็เริ่มแบบ ตังหงิดตังหงิดแล้วเฮ้ยทำไมแบบ ทุกวันศุกร์อะไรเงี้ยชอบแบบเฮ้ยบีแบบซื้อไวน์มาอะไรเงี้ยอยากจะให้บีดื่มด้วยนะคะเขาจะได้แบบดื่มด้วยอะไรเงี้ยเราบีจะได้ไม่ต้องว่าเขาอะไรเงี้ยก็ซื้อแบบสรรหามาไวน์แบบที่ดีๆบีอันเนี้ยดีไหมอันนี้ดีไหมอะไรเงี้ยคือแบบเอาใจเราแต่เขาอยากจะดื่มไงคะคือแบบแต่จริงๆแล้วบีก็ให้ดื่มแหละถ้าเป็นแบบศุกร์เสาร์อะไรเงี้ยบีก็ไม่ค่อยอะไรแต่จริงๆแต่ แต่แต่แต่เขาก็เป็นคนดื่มค่ะบีเคยคิดที่จะเลิกด้วยซ้ำเอ่อบอกเขาบอกว่าเนี่ยนะถ้าสมมติว่าแบบไม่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 ลดลงอะไรเงี้ยคือแบบคงอยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะว่าดื่มคือดื่มดื่มอะมันก็โอเคแต่คือบีไม่ได้นอนนะคะตอนกลางคืนเพราะอะไรเพราะว่าคนดื่มอะมันจะกลน คือแบบเฮ้ยจะกลนไปไหนอะไรเงี้ยแล้วบีแบบไม่เคยรู้มาก่อนว่าแบบเอ้ยทำไมแบบกลนอะไรเงี้ยเมื่อก่อนนะคะตอนที่บีย้ายมาอยู่ใหม่ๆเงี้ยเขาก็นอนแบบเออนอนถ้านอนหงายอย่างเงี้ยก็จะกลนใช่ไหมแต่ถ้านอนตะแคงเงี้ยก็จะไม่กลนอันนี้ในอ่าในใน ในข้อที่ไม่ดื่มนะคะแต่ในตอนที่ดื่มอะ แต่ในตอนที่ดื่มอะไม่ว่าจะตะแคงไม่ว่าจะนอนตรงไม่ว่าจะท่าไหนพลิกคว่ำอะไรยังไงก็กลนอยู่ดีอะ เฮ้ยจะกลนไปไหนอะไรเงี้ยบีก็ถีบมีค่ะบีบีแบบโมโหยิ่งอยู่ด้วยกันนานๆอย่างเงี้ยบีถีบเลยตกเตียงก็มีค่ะเขาบอกอุ้ยบีทำไมถีบฉันอะไรเงี้ยบอกเธอถ้าสมมติว่าลองแบบแล้วอย่างอย่างเช่นวันวันอาทิตย์อย่างเงี้ยเขาดื่มอย่างเงี้ยแล้วบีต้องมาทำงานวันจันทร์แล้วบีต้องตื่นแบบหกโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วบีไม่ได้นอนทั้งคืนน่ะแล้วเราลองคิดดูค่ะ ลองคิดดูว่าแบบมันจะเลวร้ายแค่ไหนอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบเออไม่ดีเลยอย่างเงี้ยบีก็บอกเขาว่าเนี่ยนะถ้าไม่ถ้าไม่หยุด เอ่อดื่มอะไรเงี้ยบีอ่ะจะเลิกนะเพราะว่าคือบีไม่ได้นอนแล้วบีแบบเป็นคนแบบถ้าไม่ได้นอนอ่ะบีแบบเห็นเรื่องนอนเป็นเรื่องใหญ่จริงๆนะเพราะว่าถ้าเราไม่ได้นอนอ่ะเราก็แบบประสิทธิภาพในการทำงานเราหรือทำอะไรก็แล้วแต่มันจะลดลงทันทีอะค่ะคือคือมันไม่ดีเลยแล้วมัน มันเสียสุขภาพจิตอะค่ะมัน ไม่รู้จะว่าไงมันเสียสุขภาพจิตจริงๆนะบีก็โอ้โหคือแบบหลังจากนั้นเขาก็ลดค่ะลดลดลดลงมาลดแต่ว่าก็คือแบบสักพักหนึ่งเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอะไรเงี้ยบีดื่มอีกไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยบางทีเราก็เหลิงนะเฮ้ยเออตัวเนี้ยเห็นเขาบอกว่าดีเห็นแบบเขาบอกว่าอร่อยอะไรเงี้ย แต่คือพอไวน์มันได้เปิดแล้วไงคะพอไวน์ได้เปิดแล้วอย่างเงี้ย เราก็ต้องดื่มให้มันหมดใช่ป่ะคะคือไม่งั้นมันจะเสียรสชาติอะไรเงี้ยคือมัน บีก็เลยเอ้ยมัน อันนี้มันก็แก้ยากเหมือนกันนะคือเข้าใจเลยสามีคนที่แบบดื่มอะไรเงี้ยเราต้องไม่ดื่มกับเขาแต่บางทีเราก็แบบเปรี้ยวปากเปรี้ยวปากอะเนาะ <laughs> รายการเปรี้ยวปากไงมันก็เลยเออถ้าวันศุกร์เงี้ยจริงๆแล้วพวกบีก็ดื่มกันนะศุกร์เสาร์อะไรเงี้ย แต่วันอาทิตย์ก็จะขอสามีอะ เมานานเลยวันเนี้ย โอเค เราไปต่อกันโอ้ยยี่สิบนาทีแล้วว่ายังจะมีคนอยากจะฟังอยู่หรือเปล่าวะ บีต้องทำงานไปด้วยนะคะบีต้องทำงานไปด้วยทำงานไปด้วยแล้วก็คุยไปด้วยวันนี้ก็จะพาทัวร์เหมือนเดิมค่ะ วันนี้ก็จะพาทัวร์เหมือนเดิม อืม อืม แต่งงานดีกว่าอืม พาทัวร์ที่ทำงาน เออ มีเรื่องอะไรคุยเหรอคะ เออเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวบีจะพาไปช้อปปิ้ง เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปช้อปปิ้งนะพรุ่งนี้ได้หยุด วันหยุด บีไม่ค่อยชอบหยุดอะพูดถึงนะถ้าแบบทำงานบีก็ชอบเพราะว่าสามีบีทำงานที่บ้านนะคะบีก็ตื่นเช้าเหมือนเดิมอะ มันก็เหมือนไม่ได้พักผ่อนนะแล้วพรุ่งนี้บีก็ต้องไปกับอาจจะโทรหาแม่ย่า ชวนแม่ย่าไปช็อป ชวนแม่ย่าไปช็อป โอเคค่ะ ถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับฟินแลนด์ก็ ถามบีมาได้นะคะ พูดถึงอ่ะ อันไหนที่รู้ก็จะตอบ อันไหนที่ไม่รู้ก็จะไปหาข้อมูลมาก่อน <laughs> อันไหนที่ไม่รู้จะไปหาข้อมูลมาก่อน อ๋อ เรื่องไอ้เนี่ยนะคะ เรื่องไอ้ที่อะไรนะ บีว่าจะทำวิดีโอเกี่ยวกับ เกี่ยวกับอะไรนะ เกี่ยวกับ เอ่อ ที่บี เรียนจบแล้วใช่ป่ะคะ ที่บอกว่าจะเป็น ได้เป็นเงิน เอ่อ เงินคล้ายๆเงินสมทบการศึกษา เงิน เรียกว่าเป็นของขวัญในวันจบการศึกษาดีกว่า บีไม่ทำละ เพราะว่าอะไร เพราะว่า มัน มัน เพราะว่าเพื่อน เอ่อ คนที่ดูอะค่ะ คนที่เข้ามาติดตามบี แล้วก็มาตามดูวิดีโออย่างเงี้ย คือบีว่าเขาคงไม่ได้ประโยชน์อะไรมากมาย เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าพี่น้องคนที่ตามอะไรเงี้ย เขาไม่ได้อยู่ที่ฟินแลนด์อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็แบบ อืม เนาะ บีว่า เออ บีไม่ทำดีกว่า จริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรหรอก พูดถึงอะ มันก็จะได้แบบเงินค่าจบการศึกษา เขาก็ให้ประมาณห้าร้อยกว่าอย่างเงี้ย เราก็เขียนใบส่งไป แล้วก็เราก็แค่ แค่ แค่ เอ่อ ปาราคาโตดิสตุส อะไรนะ ใบ สลิปเงินเดือนนะอะไรเงี้ย ก็ส่งเอกสารสำเนาว่าเราเริ่มทำงานเมื่อไหร่อะไรเงี้ย ก็แค่นี้เองไง พูดถึงอะ คือบีไม่ได้เจาะลึกไงคะ เนี่ยแหละก็ประมาณเนี้ย อืม ตริง อุ้ยยี่สิบสามนาทีแล้ว อุ้ยบีว่าบีลืมนะลืมปิดปะ ไอ้นี่นะ ปิดสวิตช์เนี่ย ฟึบ นี่ ตอนนี้เราก็รอ เอิ่ม เราก็รอ เครื่องฆ่าเชื้อค่ะ ในขณะที่เรารอเครื่องฆ่าเชื้อเราก็จะแพ็คก่อน อันนี้เป็นที่ขูดหินปูนนะคะ แบบมือ แบบมือ โอเค ถ้างั้นน่ะ บีไปเลยดีกว่า เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อมันจะคลิปยาวไป ไว้เจอกันใหม่คลิปพรุ่งนี้ละกันนะคะ ว่าบีจะพาไปช็อปที่ไหน โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ